ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็ช่วยเปิดโอกาสให้กับธุรกิจต่างๆ มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ทำให้เกิดการก่ออาชญากรรมในโลกออนไลน์ได้ง่ายขึ้นเช่นกันด้วยนะคะคุณนันทินีคะ
ค่ะภัยคุกคามระบบ ไอ ที นะคะรวมไปถึงเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์นี่สูงกว่าปีที่แล้วร้อยละสามสิบแปดเลยนะคะบริษัทต่างๆค่ะจึงได้มีการเร่งลงทุนด้าน ไอ ที Security ต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อรับมือกับความเสี่ยงค่ะ บริษัท พี ดับเบิลยู ซี Consulting ประเทศไทยเปิดเผยถึงผลสำรวจความคิดเห็นบรรดานักธุรกิจและผู้นำบริษัท ไอ ที ชั้นนำทั่วโลกกว่า หนึ่งหมื่น รายนะคะใน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศค่ะเกี่ยวกับภัยคุกคามระบบ ไอ ที และอาชญากรรมไซเบอร์โดยพบว่าจำนวนภัยคุกคามข้อมูลสารสนเทศและอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบแปด จากปีก่อนค่ะแม้ว่าผู้บริหารทั่วโลกได้เริ่มตระหนักถึงภัยไซเบอร์แล้วก็หันมาเพิ่มงบลงทุนทางด้านการรักษาความปลอดภัยด้าน ไอ ที แล้วก็ตามแต่ปัจจุบันอาชญากรรมคอมพิวเตอร์นั้นมีลักษณะในการก่ออาชญากรรมที่มีความเชี่ยวชาญและซับซ้อนส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการมากขึ้น นอกจากนี้ท่ามกลางความตื่นตัวของธุรกิจที่หันมาลงทุนป้องกันความเสี่ยงจากภัยไซเบอร์แต่บริษัทจำนวนมากค่ะยังขาดการกำกับดูแลและการรับมือกับรูปแบบการโจรกรรมข้อมูลของอาชญากรคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพทำให้บ่อยครั้งไม่สามารถไล่จับอาชญากรเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงที ขณะที่การลงทุนด้านการรักษาความปลอดภัยข้อมูลขององค์กรทั่วโลกในปีนี้ปรับตัวสูงขึ้นนะคะร้อยละยี่สิบสี่ค่ะซึ่งเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นซึ่งต่างกับปีก่อนที่การลงทุนด้านการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลปรับตัวลดลงร้อยละสี่หรืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท สำหรับปรากฏการณ์ที่เรียกว่า The Internet of Things นะคะหรือว่าการที่เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนั้นเชื่อมต่ออุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือรถยนต์ตู้เย็นโทรทัศน์หรือว่าอื่นๆเข้าไว้ด้วยกันถือเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายของโลกไซเบอร์ในปัจจุบันค่ะเนื่องจากการจัดเก็บข้อมูลที่มีมากมายมหาศาลนั้นบ่อยครั้งกลายเป็นภาระและก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ประกอบการซึ่งผู้ให้บริการสามารถนำระบบการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่มาพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยได้นะคะโดยร้อยละ ห้าสิบเก้า ของผู้ตอบแบบสอบถามใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลดังกล่าวมาเป็นตัวช่วยในการปรับปรุงระบบรักษาความปลอดภัยและช่วยให้องค์กรได้รับข้อมูลแบบเรียลไทม์ที่แม่นยำชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้จากผลการสำรวจของ ไอ ดี ซี คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะจำนวนอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตจะเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่น ล้านชิ้นจาก หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านชิ้นในปีนี้สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของปรากฏการณ์ดังกล่าวในอนาคตนะคะขณะเดียวกันยังพบว่ามากกว่า หนึ่งในสี่ หรือว่าร้อยละสามสิบหก เริ่มมีกลยุทธ์ในการรักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเหล่านั้นค่ะ